สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ตอนนี้วุ้นก็ยังเกาะติดสถานการณ์ กู้เรือ ที่จมอยู่ใต้น้ำนะคะ เรือนี้ จากที่แรกที่วุ้นรู้เขาบอกว่าสองปี เอาไปเอามา บอกว่าสามปีนะคะ ก็เลยไม่แน่ใจว่ากี่ปีกันแน่นะคะ แต่เรือนี่ใหญ่มากนะคะ เมื่อวานเราก็ จบภารกิจ มืดเลย วันที่สองนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สามนะคะ หลวงตากลัวพลาดช็อตเด็ดหลวงตาก็มานะคะ แดดร้อนมาก คือภารกิจเขาเริ่มตั้งแต่ตอนเช้าแหละ แต่ว่า ต้องไปดูช่องตีเล็กสายมันนะคะ ว่าเขาทำยังไง เขามี การ ปฏิบัติการยังไง แบบละเอียดแบบชัดเจนช่องตีเล็กนะคะ ส่วนวุ้นจะเป็นมุมไกลเนาะ มุมไกลๆของไอ การปฏิบัติงาน ของทีมงานนะคะ ซึ่งทีมงานนี่น่ารักมากค่ะ สู้สุดๆค่ะ วางแผน สมมุติว่าแผนนี้เออ เป็นอย่างนี้อย่างนี้ เออ เราก็ วางแผนใหม่ ณ เวลานี้ที่วุ้นลง เอย ที่วุ้นถ่ายคลิปเนี่ยนะคะ ก็ประมาณบ่ายโมง แต่ว่าภารกิจเขาปฏิบัติทั้งวัน แต่วุ้นไม่ได้ถ่าย เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ เราจะเดินทะเลอทะล่าไป ซอกแซกซอกแซกถ่ายอย่างเงี้ยมันอันตราย วุ้นยิ่งซกลกซนลนอยู่เนาะ เท่าที่เพิ่มมาก็จะมี เสาใหญ่นะคะ เสาใหญ่มารถสิบล้อหนึ่งเขามาดำลงนะคะ เนี่ยดำลงตรงนี้นะคะ เดี๋ยว เอฟ ซี เห็นไหม ขาวๆ เนี่ยค่ะเนี่ย สิบล้อหนึ่งแล้วเขาก็ เอาเครนมาดึงไปลองไปลองไปลองขา ไอไปลองที่เหยียบรถเครนนะเนาะ หรือถ้าบุญพูดผิดหรือให้ข้อมูลผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ตอนนี้เรือก็มาใกล้ฝั่ง เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแหละ ตอนนี้เราก็ได้แต่นั่งให้กำลังใจนะคะ แต่ว่ารายละเอียดมันเยอะกว่านี้ มีการใช้แก๊สเป่า ใช้แก๊สเป่า เขาเรียกว่าอะไรนะ บุญไม่รู้ว่าบุญจะพูดถูกหรือเปล่า เขาเรียกว่าใช้ โอ้ย บอกว่าถึง <laughs> เขาเอาแก๊สเป่าไหมพี่น้อง เอาแก๊สเป่าอันเหล็กเรือน่ะนะ ให้มันเป็นหู แล้วก็เอาสลิงไปมัดอีกเส้นหนึ่ง ให้มันได้หลายๆหม่อง ให้มันได้ยึดกันน่ะนะ โอ้ยเนาะ เว้าลาวแต่ที่แรกก็สิ้นเรื่องของกะย้าน เอฟ ซี ไทยฟังบ่ฮู้เรื่องเนาะพี่น้อง เอาเว้าลาวต่อเลยเด้อบาดนี้ บ่เว้าไทยแล้วเด้อ คิดพ้อก็สิเว้าอยู่ดอก เพราะว่า เอฟ ซี ข้อยบ่ได้มีแต่คนลาวเนาะ คนไทยก็มี คนภาคใต้ภาคเหนือก็มี แต่ว่าเว้าใต้บ่ได้ดอกเด้อพี่น้อง ตอนนี้ทีมงานก็กำลังเจาะรูเจาะได้หลายรูแล้ว แล้วก็มัดมัดแล้วก็มัดสลิงใส่แล้วก็มาดึงใส่รถวิน กับใส่อั่นเครนไว้ เพื่อสิให้มันยึดแน่นแน่น เราก็ต้องป้องกันไว้ก่อนเนาะ เราไปช้าช้าแต่เราไปเรื่อยเรื่อยดีกว่าเราเฮ็ดเร็วแต่บ่ปลอดภัย หลวงตาบ่ร้อนติหลวงตามาเข้าร่ม หลวงตา <laughs> หลวงตารุนระทึก วินาทีนี้หลายๆคนต้องจับตาดู หลายๆคนกำลังติดตามสถานการณ์เหมือนที่วุ้นกำลังติดตามตอนนี้แหละ วุ้นนั่งตากแดดมากเลยค่ะนี่ ดูแดดพี่น้อง นี่ร่มนะคะ จะเอาเอาขวดเอ็มร้อยมาไว้ แล้วก็ที่ประจำการ นี่นะคะ เก้าอี้น้อย แล้วก็กล่องข้าว ห่อข้าวมาเฝ้าเรือนะคะ ลำบากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆนะคะ แล้วหลายคนบอกโอ๊ยทำไม อี พี เยอะจัง บ่หลายจังไดพี่น้อง ก็นี่ล่ะข้อยก็ถ่ายไปจั่งซี้ล่ะข้อยก็หยุดแหน่ สต็อปไว้แหน่ ข้อยบ่ได้ไปตัดต่อคือของคนอื่นเด้อ ข้อยก็ถ่ายไปเรื่อยตามประสาข้อยนี่ล่ะ ข้อยก็ให้อยากให้หมู่เจ้าเบิ่งคือจั่งข้อยเบิ่งนั่นน่ะ ความหมายนั่นน่ะ จักหน่อยข้อยก็สิสต็อปไว้ ยามเขาสิดึงข้อยก็จั่งถ่าย ถ้าสิมาถ่ายจั่งซี้แบตข้อยเบิด บ่เหลือดอกแบต บ่ได้ถ่ายฮอดช็อตเด็ดซ้ำแบตเบิดก่อน เรือนี่เขาว่าสามสิบตันบ่แม่นดอกมันใหญ่โพด ข้อยว่ามันสิห้าสิบรึใดบุมันใหญ่แรง พู้นน่ะบักใหญ่เดะพี่น้องบ่แม่นน้อยน้อยเดะเรือ บ่ธรรมดาเด้อนี่เด้อ หลายหลายคนก็สิว่ามันขึ้นบ่ได้ดอก แต่ว่าช่างอุ้ยนี่เลาสุดยอดมนุษย์อีหลี เลาเป็นคนที่ใจเย็นจอมวางแผนแรง กับทีมงานรถเครน รถเครนนี่ก็คันบ่สามัคคีก็บ่ได้เดะพี่น้อง แต่เขาเจ้านี่สามัคคีกันดีคัก สุดยอดเลยยอมรับเลยทีมงานเลานี่แจ๋ว คันอยากเห็นมุมทางพู้นก็ทางแมคโครทางรถวินก็ต้องช่องตีเล็กเด้อ ช่องวุ้นเส้นไปไสบ่ได้ย้านสลิงฟาดถูกปาก เอ้าบ่แม่น <laughs> ย้านสลิงขาดเนาะพี่น้อง อันตรายเราต้องปลอดภัยไว้ก่อน ภารกิจยังนิ่งอยู่นะคะตอนนี้ วุ้นมาทราบทีหลังนะคะว่ารถวินเสียนะคะ เกียร์คลัตช์หรืออะไรสักอย่างนี่แหละมีปัญหาตอนนี้ช่างก็ไปซื้ออะไร เรียบร้อยแล้วก็ต้องมาประกอบรถวินก่อนนะคะ แล้วถึงจะดำเนินการต่อนะคะ ตอนนี้ยังนิ่งอยู่ท่าเดิม วุ้นจะเอาแต่เป็นช็อตสำคัญสำคัญเนาะ ลงให้ เอฟ ซี ดูส่วนแต่ละฉากแต่ละตอนความเคลื่อนไหวอะไรยังไงต้องช่องตีเล็กนะคะ เพราะว่าเขาจะติดตามสถานการณ์ ส่วนวุ้นจะนั่งอยู่ตรงนี้ณเวลานี้นะคะ ก็จะบ่ายสามโมงแล้วนะคะ ภารกิจยังนิ่งนะคะ เพราะว่ารถวินของช่างเรืองเสียนะคะ ตอนนี้กำลังทำการปฏิบัติซ่อมอยู่เนาะ เราก็มานั่งเป็นกำลังใจกันต่อไปค่ะ หลังจากที่รถวินเสียนะคะ ตอนนี้ได้ยินเสียงเครื่องติดแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเครื่องอะไรติด แต่วุ้นคิดว่าน่าจะประกอบเสร็จแล้วหรือเปล่านะคะ ตอนนี้แบ็คโฮก็ประจำตำแหน่งแล้วค่ะ หลังจากที่ซ่อมรถวินเสร็จนะคะ ตอนนี้น่าจะเสร็จแล้วแหละ เพราะว่าแต่ละคันตอนนี้ติดเครื่องก็จะครบทุกคันแล้วนะคะ ตีเล็กนู่นนั่งอยู่บนเครนนู่นค่ะ ไปเก็บภาพบรรยากาศฝั่งนั้น แต่วุ้นจะอยู่แค่มุมนี้มุมเดียวนะคะ วุ้นไม่กล้าไปใกล้อันตราย เก็บภาพบรรยากาศ แล้วก็นั่งให้กำลังใจอยู่ไกลๆเนาะ พา เอฟ ซี มาลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ แต่ว่าเรือมันใหญ่มากเลยนะ ไม่รู้ว่าเขาจะเอาขึ้นได้ไหมวันนี้ แต่วุ้นว่าน่าจะขึ้นนะ แต่ตอนนี้ก็จะห้าโมงแล้วนะคะ ตอนนี้แต่ละคนก็ประจำตำแหน่งนะคะ ส่วนเสี่ยซีก็ขึ้นไปรถเครน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ตันคันนั้นไปแล้วกับเสี่ยอีกคนนะคะ เราต้องทำงานกันเป็นทีมนะคะ อย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยววุ้นจะกะประมาณความยาวให้ฟังนะคะ เท่าที่ได้ยินมาคร่าวๆที่เขาคุยกันเมื่อตอนกินข้าวพักเที่ยงนะคะ เนี่ยความยาวท้ายเรืออยู่ตรงนี้ หัวเรือก็จะอยู่ตรงประมาณถังเขียวๆอย่างนี้ค่ะ มันใหญ่นะคะดูอ่ะเนี่ย ถ้าบอกว่า สี่สิบห้า เมตรนะคะ แล้วค่ะ โอ้ย อุ๊ย เสียงอะไรตกใจหมด โอ้ย อย่าไปอยู่ไกลถอยานผี ปฏิบัติการเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ปล่อยกระลุ่นด้วยพี่น้อง เอ้ย โอ้ยดังลั่นเลยเมื่อกี้ตกใจหมดโอ้ย ตีเอ้ยมาถอยอย่าไปอยู่ไก่ปะนาน ออกมา ขอย่าน พี่แมนพากันไปยืนอยู่ไก่โอ้ยฮือ เฮ้านี่นะใจสิขาดนี่นะ อ่าขึ้นแล้วค่ะขึ้นอย่างไวเลย โอ้ขึ้นไวมาก ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้มันทำไมใหญ่จังเลย แม่เจ้า โอ้ นี่แค่ส่วนหนึ่งของเรือนะคะ ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของเรือเลย เดี๋ยววุ้นพามาดูใกล้ๆนะคะ โอ้ <laughs> ยอดเลย ใหญ่มาก โอ้ ตั้งแต่ถ่ายคลิปมาถ่ายคลิปเรือมาเพิ่งเดินมาใกล้นะคะวุ้นกลัว เนี่ย ฝั่งฝั่งมุมนี้วุ้นจะไม่เคยมาเลยนี่เพิ่งมา ก็จะเห็นแค่มุมนี้ โอ้ ใหญ่มาก สวัสดีค่ะเสี่ยซีคนหล่อ อยากเห็นหน่อ โอ้สุดยอด ดูจากที่รองนะคะเนี่ยอลังการมหึมามากเลยถ้า ไอ้นี่คือเสาไม่รู้กี่ต้นนะคะที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะคะถ้าไม่ทำแบบนี้มันมันจะไม่ขึ้น
งานใหญ่ใจต้องนิ่ง
หลวงตาก็มา
เฮ้ยพี่ ลูกพี่ ลูกพี่ครับ เอาใส่มือนี่เราพูดเลย
มันไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะนี่ นี่น้ำมันไหลออกแล้วนะคะนี่ เห็นไหมน้ำอยู่ตรงนี้ อ๋อตรงพื้นตรงนี้มันรั่วนะคะที่ สาเหตุที่มันจมเนี่ยเห็นไหมคะ ข้างล่างมันรั่ว
เออมันจำหูเนี่ย
มาก
หูดก็หูดขึ้นเรื่องเดียวคิดหูดขึ้นไม่พี่ มันบ่ได้คือกันดอกมันบ่ได้คือกันยังไงคือกันยังไง เออ
มีการปฏิบัติงาน
งาน เช็ดเอาไว้เช็ดเอาไว้เนาะเอาอันพวกนี้มันสิเทนะมันไหนนะเนาะ นี่ลงข้างล่างเออ ยี่ห้ายี่ห้า ยี่ห้าทำงานนะครับยี่ห้านะ ไป โอ้แต่มันน้อง
ใหญ่แห้งเนาะตี บักยางใหญ่เลย บักยางใหญ่เลย ใหญ่แห้ง ใหญ่ไม่ใหญ่โอ้โหนี่ยังไม่ได้ครึ่งลำเลยนะคะเนี่ย เพียงเพียงแค่สามส่วนสิบนะคะ นี่สามส่วนสิบของเรือนะคะยังอลังการขนาดนี้ แล้วเราจะเอาขึ้นยังไงต่อยังไม่รู้เลยนี่แหละ เอฟ ซี หลายๆคนดูไปมันไม่ใช่ขึ้นง่ายๆเลยนะคะหลายๆคนก็เห็นคอมเมนต์มา กันเยอะเนาะ เหมือนว่าหลายๆคนหลายต่างความคิดนะคะแต่ความจริงแล้วมันไม่ได้ง่ายเลย ดู ทีมงานนี่คือแบบลุยกันสุดๆอะค่ะ สุดยอดสุดยอดตอนนี้กำลังทาน้ำมันอยู่นะคะ ให้สลิงมันไอเนี่ย สามปีที่อยู่ในน้ำนะคะเรือลำนี้นะคะ น้ำหนักก็ไม่น่าจะสามสิบตันละมั้งใหญ่ขนาดนี้ ไอ้นี่แค่สามส่วนของเรือสิบสิบเนี่ยเพิ่งสามส่วนเองเพิ่งได้สามเองเต็มสิบเนี่ย เปอร์เซ็นต์นะคะ โอ้เจ้าข่อยก็บอกถือว่าพี่ดอกพี่น้องอย่าว่าข่อยเด้อ โอ้ น้องน้อยมาแล้ว ไอ้นั่นลูกเสี่ยอุ้ยนะคะ น้องคนสวย น้องปัน กับน้องกำปั้น มาเป็นกำลังใจ เดี๋ยวพาอ้อมมาดูบรรยากาศฝั่งนี้นะคะ
ห้าร้อย
นี่แบ็คโฮ แบ็คโฮก็จะ เอาบูมนะคะ ล้วงล้วงลงข้างล่าง เพื่อได้เกาะเกาะแล้วเป็นตัวยึดของ รถดิน รถดินของเสี่ยอุ้ย ก็ดึงนะคะ เนี่ยดูสภาพมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะคะนี่ ตั้งหลายคันนะคะ อลังการจริงๆ โอ้ย ดูดินยุบเลยค่ะ มันสะท้อนแสง หลวงตาก็มา ดิน หลวงตามาให้กำลังใจ นี่ฝั่งนี้นะคะ มันสะท้อนแสงนะคะ มาฝั่งนี้ มุมมันสะท้อน ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำออกจากเรือ โอ้ย อลังการงานสร้าง ใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่า นี่นะคะ รถดินต้องใช้เนี่ย ตัวนี้ เกาะของแบ็คโฮไว้ เพื่อจะยึด ฝั่งนี้ก็แรงดึงของเรือ
เจ้ามุนเอากิ้งลงไปเลย มันบ่ทันฮอด
ตอนนี้กำลังกำลังเซาะนะคะ
ตมเด้มัน
เซาะ
ผมผมได้ยินอยู่ ผมฟังเจ้าบอกอยู่ฟังพอบอกอยู่แต่ว่าบ่ทันฮอด
โอ้น้ำออกแล้วค่ะตอนนี้ ตอนนี้เสียซีกำลังลงไป
ตรงตรงมองฟ้าปิดตรงมองเปิดนะหน้าครับ
โอ้โห
ฝาปิดเปิดจังไดก็บ่ครับ
ฝั่ง
ฝาฝาปิดตัวเทิงนี่น้ำบ่ขัง น้องครับ แต่ว่าน้ำมันจะขังอยู่หันแนมเบิ่งกล้อง อยู่หมองกินเขาเห็นบ่ หอยอยู่ไหมอยู่ข้าฟังใหม่ฟังนั่นแล้วไม่อายได้ไหม อยู่เถียงกันล่ะอยู่หมองล็อกที่สองอะครับ
ตอนนี้ทำการปล่อยน้ำออกจากเรือนะคะ ตอนนี้เราก็มาได้ครึ่งทางแล้วเนาะ เห็นเรือแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะคะ โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ ว่าภารกิจเราจะไปต่อยังไงกันเนาะ ตอนนี้ก็ใกล้จะมืดค่ำแล้ว ตอนนี้ก็ ตอนที่วุ้นถ่ายตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วนะคะ เราต้องเอาเครื่องมาสูบน้ำออกก่อน อย่างนั้นไปต่อไม่ได้เพราะว่ามันหนักน้ำนะคะ แล้วเราก็จะต้องเลื่อนรถทุกคันออกไปข้างนอกนะคะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องวุ้นเส้นสายมันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ